สวัสดีครับ อ้นครับ รถบ้านโลมาน้อยครับ มาดูเจ้า REVO สองพันสิบเจ็ด เครื่อง สองจุดสี่ คันนี้นะครับ ดีเซลนะ มาดูกันว่ามีชนเบาชนหนัก คว่ำตายหาเหวอะไรหรือเปล่า มาดูกันดีกว่า ขออนุญาต ถ่ายค่อยๆถ่ายไม่ต้องรีบครับ เชิญครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูโดยละเอียด แม็กสิบแปดยางใหม่ครับ ใช้ได้อีกยาวๆเลยครับ ใช้ยันผ่อนหมดนะครับ มาเชิญครับ ฟังกรีนเวฟอย่างสบายใจ นี่ครับ ขออนุญาตนะครับ มาดูกันมาขออนุญาตเชิญครับ ไม่ต้องรีบครับ ดูครับน็อตไม่มีขยับเลยครับ นี่ครับน็อตไม่มีขยับเลย อ่า เดี๋ยวถ่ายตรงนี้เลยครับ อ่า ก่อนไปขออนุญาตนะครับ คันนี้ นี่ ถ่ายเห็นใช่ป่ะ โอเค บุ๊คเซอร์วิสต่างๆ ครบถ้วนนะครับ กรอไม้ย้อมแมวหาเหวอะไร ไม่มีครับ ระหว่างไอ้นี่แล้วไปรอผมด้านหลังเลยครับ เชิญครับ ไมล์แสนสองครับ แท้ๆครับ บุ๊คเซอร์วิสครบ เข้าศูนย์ตลอดครับ ไม่ใช่รถไม่มีประวัติอะไรแล้วไปกรอมงกรอไม้ไม่มีครับ อ่า ขออนุญาตเริ่มจากซ้ายเลยนะครับ ไม่มีโดนจิ้มโดนทิ่มหาเหวอะไรทั้งนั้นครับ รูกลมอะไรตามสเปคเลยครับ เดิมๆครับ no accident ครับ อ่า แล้วมาดูด้านนี้ครับ ค่อยๆเดินครับ แล้วมาดูด้านนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ตามนิ้วมือชี้ได้เลย นี่ เดิมๆครับ no accident no อะไรทั้งสิ้นครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมปิดก่อนนะ เปิด ท้าพิสูจน์เอาเลขทะเบียนไปเช็คที่ศูนย์ให้สบายใจครับ อ่าเชิญครับ ระหว่างเดินทางมาที่ ระหว่างเดินทางมาที่ฝั่งขวาถ่ายล้อแม็กอะไรต่างๆให้สบายใจครับ ขาย สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ ขายรถสวยราคารถสวยครับ เขาชั่นตัวนี้นะครับคำเตือนครับอย่าแค่แชทครับพร้อมซื้อจริงแล้วโทรมาครับ อ่า นี่ครับ น็อตไม่มีใครไม่มีแกะครับโครงสร้างตัวถังเดิมหมด ซื้อคันนี้ไปแล้วขออย่างเดียวครับระหว่างซื้อไปอย่าอย่าชนครับเวลาขายต่อใครใครก็เอาครับ เพราะไม่มีตำหนิครับ นี่ครับเชิญครับ ถ่ายตรงนี้เลยครับโครงสร้างตัวถังเดิมๆเลยครับ ตัวนี้แอร์แบ็กสามใบนะไม่เคยใช้สักใบไม่เคยชนจะใช้ได้ยังไงเดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะว่า ตอนนี้มันไปสามทิศแล้วถูกป่ะซ้ายขวาแล้วก็ท้ายรถเดี๋ยวพาไปดูด้านหน้านะครับเครื่องเสียงอะไรต่างๆของโรงงานเลยนะจ๊ะดูตามสบาย
ไม่พี่ นะฮะโอเค วันนี้นะครับหนึ่งเพลงที่หยิบมาให้คุณได้ลองทายกันเนี่ยเพลงนี้บอกได้เลยว่าดังมากดังมากจนผมต้อง ตัดเอา
ไม่แสนสองอาจจะดูเหมือนเยอะครับ มันก็ไม่ได้เยอะหรอกครับรถสามปี สามสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสามปี
คุณผู้ฟังจะ นึกออกไหมว่านี่คือเพลงอะไรนะครับ โอเค
ที่เต็นท์มีหลายคันนะครับบางคันมีไมล์เยอะบางคันมีไมล์น้อยแต่ทุกคันไม่มีชนหนักชนเบาคว่ำตายหายเหวอะไรทั้งสิ้น นะครับทุกคันมี book service หมดรวมทั้งคันนี้ด้วยครับ มาไปดูกันหน้ารถกันเลยดีกว่า เปิดรอไว้แล้วเชิญหน้ารถอ่ะเอาอย่างนี้เดี๋ยวรอตรงนี้เลย อ่ะ รอตรงนั้นเลยนะครับ นี่ครับ นี่ไม่เคยถูกถอดใดๆทั้งสิ้น อ่าไม่มีขยับครับอ่าแล้วเดี๋ยวแอมเดินรอบค่อยๆเดินเนี่ยเดินตืดไปฝั่งโน้น ใช้คำว่าเดิมโรงงานโคตรๆครับ ผมเข้าใจนะครับบางคนอยากซื้อรถอยากต่อราคาเอาแบบเอาราคารถคว่ำตายมาคุยอ่ะเอาจริงๆเลยมันเป็นเรื่องที่มันไม่ถูกต้องหรอก อยากซื้อไก่ เค เอฟ ซี ในราคาไก่ดิบ บ้าไปแล้ว ไม่ถูกต้อง อ่ะ นี่ครับ ดูเพจเลยครับ สิบเจ็ด แท้ๆ นี่ แอมไปยืนฝั่งนี้ นี่ครับ สิบเจ็ด แท้ๆ นะครับ นี่ หลอกกันคงไม่ได้หรอกครับ นะ นี่ มาดูตรงนี้ด้วย นี่ นี่ เอาใบไม้ชี้ด้วย อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เปิดให้ดูเลยดีกว่า นี่ นี่ครับ ใสๆครับ อุ้ยร้อน โอเค ว้าวร้อนร้อนร้อน โอเค ราคาคันนี้นะ สามแสนเก้าหมื่นห้าพันบาท สามแสนเก้าหมื่นห้าพันบาท จำตังมาหมื่นสี่อ่าสำหรับลูกค้าที่จะซื้อผ่อนเนาะ จำตังมาหมื่นสี่ ผ่อนต่อเดือน ถ้าหกปีนะครับ อยู่เดือนละแปดพันบาท หกปี เดือนละแปดพันบาท ถ้าห้าปี ก็แพงขึ้นมาเนาะ แต่ก็หมดเร็วขึ้น ห้าปีอยู่ประมาณ เก้าพัน หน่อยๆ นะจ๊ะ หกปี แปดพัน บาท เงินสด สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เต็นท์รถชื่อเต็นท์รถบ้านโลมาน้อยครับ อยู่มีนบุรี กรุงเทพ กดใน Google Map มาก็ได้ครับ สะดวกเลยพิมพ์คำว่ารถบ้านโลมาน้อยครับ ขออนุญาตครับ ฝากเบอร์โทรครับ ศูนย์แปดหนึ่ง สี่แปดห้า ศูนย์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  ครับ ผมคุณอ้นครับ ตอนนี้กี่นาทีละแอม
แปดนาทีสิบห้าค่ะ
แปดนาทีแล้ว โอเค เท่านี้แหละครับ อ่ะ ผมปิดปิดปิดให้ เออ ลืมบอกอีกอย่างแอม ถ่ายภาษีเลย หกสี่ ถึงวันวาเลนไทน์อะครับ โอเค